เจชนาธิปเคลื่อนไหวหลังเจอ เมพิชญ์นาฏในงานแต่งโนตวิเศษแพทริเซีย ล่าสุดทางด้านของเจชนาธิปเคลื่อนไหวเลี้ยวอดีตคนรักเมพิชญ์นาฏหลังเจอกลางงานแต่ง ทายาทหมื่นล้านโนตวิเศษแพทริเซียกู๊ดและนับว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงาม เมื่อเจชนาธิปร่วมเฟรมเมพิชญ์นาฏหลังเจออดีตคนรักเก่า กลางงานแพทริเซียโนตวิเศษ โดยงานนี้เมพิชญ์นาฏนั้นก็ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า สองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบสอง แฮชแท็ก no caption need ล่าสุดทางด้านของเจชนาธิปเคลื่อนไหวเลี้ยวอดีตคนรักเมพิชญ์นาฏหลังเจอกลางงานแต่ง ทายาทหมื่นล้าน โดยเจชนาธิปก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าโชคดีในทุกๆเรื่องนะครับเมพิตี้ ขออนุญาตพี่บิ๊กด้วยนะครับ ขณะที่เมพิชญ์นาฏก็ได้โพสต์รีโพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่า Long time no see แปลว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ